เลขเด็ดงวดนี้ส่องเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งโค้งสุดท้ายก่อนหวยออก 1 มิถุนายน 65 ล่าสุด แม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์จุดธูปปู่ก่อนปล่อยลงกลุ่มให้กับสมาชิก VIP โดยธูปปู่งวดนี้ได้แก่เลข 567 นอกจากนี้ยังมีเลขจากแม่น้ำหนึ่งอีกหนึ่งชุด โดยมาจากสำนักพาปัง ซึ่งเป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยกับออมสิน ได้แก่ 8-6 ฟันเน้นๆ 86 80 87 67 70 60 และเลข 3 ตัว 867